เอาละครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับบิวที่สร้างไม่เสร็จสักทีเมื่อกี้ช็อตเข้าไป ช็อตเข้าไปแต่ก็สร้างไม่เสร็จนะบิวนี้เนี่ยทำไว้ตั้งแต่ตอนเล่นครั้งที่แล้วนะครับจนมา ครั้งนี้ก็ยังทำไม่เสร็จเพราะว่าแอบไปเล่นตัวเกมมาไว้นั่นเองครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ Torchlight Infinite นะครับไม่ได้ลง Torchlight ให้นานนะเห็นมีทักมาข้างหลังด้วยนะว่าพี่ลง Torchlight ให้หน่อยนะครับ นะก็เดี๋ยววันนี้ได้เลิกได้ยามาเล่น Torchlight ด้วยนะครับก็คือ ที เอฟ ที เนี่ยนะครับมัน นานนะมันนานแล้วก็ไม่ได้มีเวลาเล่นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเล่น Torchlight กันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ Torchlight เนี่ยเราก็จะมาฟาร์มกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา อัปเดตของนิดนึงว่าใส่อะไรอยู่นะครับของเนี่ยมันยังแปลกๆอยู่นะจริงๆเสื้อเนี่ยจริงๆก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเสื้อนะของเนี่ยราคายังค่อนข้างถูกอยู่นะครับ แต่พูดก็พูดนะ นะครับ เราก็หยุดเล่นไปพักใหญ่เลยนะสำหรับ Torchlight นะแต่กลับมามันก็ยังอยู่ซีซั่นสี่เหมือนเดิมนะช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับไม่ได้เล่นเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ลงนะไม่ได้ลงก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้เล่นต้องพูดงี้ใช่ไหมนะครับก็ เล่นอยู่นะครับแต่ไม่ได้ลงให้มันก็มีซีซั่นพิเศษมาใช่ไหมมีเซิร์ฟพิเศษมาอะไรเงี้ยนะครับก็ดูอยู่นะแต่อาจจะไม่ได้เอามาลงให้อะไรเงี้ยนะครับก็มีอยู่ ไม่รู้ว่าซีซั่นสี่เนี่ยจะมาตอนไหนนะยังไม่เห็นประกาศนะครับหรือว่าใครที่เล่นแล้วรู้ว่าอ่าซีซั่นห้าซีซั่นสี่ที่ไหนล่ะนะครับใครรู้ว่ามันจะมาตอนไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะก็เป็น deck ในส่วนของการฟาร์ม เอฟ อี นะครับ เห็นหลายๆช่องเนี่ยนะครับไม่ว่าจะไทยหรือว่าเทศเนี่ยนะครับก็ทำมาเยอะเหมือนกันนะสำหรับ deck ที่ฟาร์มในส่วนของ เอฟ อี นะครับเกมพวกนี้เนี่ยก็หนีไม่พ้นนะกับการฟาร์ม เอฟ อี นะครับแล้วก็มีความสุขเวลาที่เราปั้นบิวขึ้นมาใหม่ใช่ไหมนะครับแล้วอ๋อมันทำได้วะอะไรเงี้ยนะครับเออบิวนี้ได้และอะไรเงี้ยนะครับอารมณ์จะประมาณนั้นมากกว่าในส่วนของ Torchlight นะ นะ อาจจะเป็นเกมเฉพาะกลุ่มนิดนึงนะในส่วนของ Torchlight เนี่ยน้องๆที่ อาจจะไม่ได้เล่นเกมในนี้เนี่ยอาจจะเล่นดูแล้วรู้สึกงงๆนะครับ เย้ยไอ้ที่อยากจะได้ไม่มาไอ้ที่มาก็ไม่อยากจะได้ ไอ้เศษจิ๊กซอว์พวกเนี้ยนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนมาเลย monster ทั้งหลายแหล่ช็อตไปฮะ ช็อตไปในด่านเขาวงกตเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเคลียร์เสานะเพื่อที่ เราจะได้แบบ ทำเวลาได้อะไรเงี้ยนะครับมันจะได้มีชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เนี่ย ไปปลดนะในส่วนของการลงจิ๊กซอว์อื่นๆนั่นเองนะครับลงเขาวงกตอื่นๆนั่นเอง โอเค แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่ให้เราได้ เอฟ อี ค่อนข้างบ่อยนะทุกคนพูดตรงๆได้ เอฟ อี เนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับ ช็อตเข้าไปจี้เข้าไปแล้วก็ตุยฮะ อันนี้เสียงเกมดังปะ ใช่เสียงเกมแม่งดัง เสียงเกมแม่งดังเกิน มาเดี๋ยวเราเอาจิ๊กซอว์มาใส่กันครับจิ๊กซอว์ตรงนี้เนี่ยก็จะบอกนะครับว่ามันจะได้นะครับสองเท่านะครับหรือว่าจะได้เท่านึงเนี่ยก็อยู่ที่เราเลือกนะทุกคน เมื่อกี้อาจจะดังไปนิดนึงเดี๋ยวลดเสียงแล้วก็เดี๋ยวตัดข้างหน้าออกไปนะครับ มาฟาร์มกันต่อฮะ ตัว Thunder Cloud เนี่ยก็เป็นอีกบิวหนึ่งของซีซั่นสี่ที่เล่นค่อนข้างโอเคนะ นะครับแต่ส่วนตัวแล้วบิวยังไงก็บิวไม่ขึ้นนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ตอนแรกอะเล่นบิวธนูอยู่นะก็คือไอ้ที่มันตั้งมินเนี่ยนอะ แล้วก็แบบยิงฝนธนูลงมานะนั้นน่ะอยู่ประมาณห้าสิบล้านแล้วนะนะครับอันนี้เราเห็นอุ้ย Thunder Cloud มันน่าเล่น เพราะว่า ช่วงก่อนๆเนี่ยชอบ Thunder Cloud ไงพอมาเล่นแล้วเอ้า เอ้านะไม่เห็นมันแรงเหมือนชาวบ้านเขาเลย บิวไปบิวมานะหมดตังค์ไปเยอะนะเขาใช้ ห้าร้อย เอฟ อี นะครับในการทำ roll bucket ในส่วนของตัว Thunder Cloud นะแต่นี่เนี่ยน่าจะหมดไปเยอะพอสมควรนะครับก็ ยังไม่ไม่ขึ้นสิบ หลักสิบอะหลัก หลักพันล้านอะไรเงี้ยยังไม่ขึ้นนะ สิบ บี สิบ บี อันนี้เดี๋ยวเราวิ่งผ่านเลยแล้วกันครับถ้าไม่มีอะไรนะ ถ้าไม่มีพวกอ่ากับไอ้ มอนคุโรอิชิอะไรเงี้ยเราจะวิ่งข้ามไปเลยนะครับ ยาวเลยทุกคน เก็บไว้นี่ด้วยนะ ไอ้ทรายวิญญาณเนี่ยนะครับใช้เยอะมากนะในการคราฟของนะครับซีซั่นนี้ใช้เยอะจริงๆ แต่ก็มันสามารถยกในส่วนของ ระดับขึ้นไป tier ศูนย์ได้มันก็โอเคนะจริงๆลงเสานิดนึงนะครับลงเขาวงกตก่อนมาลุ้นกันครับว่าจะได้ไหมนะเราต้องการจิ๊กซอว์ที่มันเติมเต็มตรงเนี้ยนะหรือว่าจะได้ในสิ่งที่เราต้องการไหม ถ้ามาแบบเดิมโอ้โหโคตรเซ็ง ไปฮะเรามาดูว่าเราลงเขาวงกตได้อะไร เอ้ยถึกไปไหน ยังถึก โอ้โอ้จะตุยจะตุยทำเป็นเล่นไปดีที่มันมีรีเกาะนะผม บิวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะครับก็ ไม่แรงนะพูดตรงๆมัน สัก นั่นแหละ ถ้าขึ้นแบบ สิบ บี อะไรเงี้ย ยี่สิบ บี จะค่อนข้างเล่นโอเคกว่านะ ตรงเนี้ย เรื่องความถึกอะไม่ค่อยน่าห่วงนะเพราะว่ามันมีดูดเลือดไง มันก็เลยค่อนข้างถึกหน่อยนะครับ ถ้าเป็นตัวเกมมานี่ตายไปแล้วเกมมานี่ของยังไม่มีเลยนะไม่ว่าจะเป็นความทรงจำฮีโร่อะไรพวกนี้เนี่ย ยังไม่ได้ใส่นะก็เลยต้องเล่นตัวนี้ไปก่อน ได้ไหม ไม่ได้อะไรเลย ออกไปฮะอันนี้ก็เขาวงกตเนี่ยน่าจะครบแล้วนะทีนี้น่าจะได้ลงเขาวงกตอันใหญ่นะครับ ใช่ไหม ใช่ไหมโอ้ แล้วดูดีดูมันทำให้เราดิทุกคนโอ้โห ก็อย่างเซ็ง <laughs> อย่างเซ็งเลยทำงี้ วางลงไปฮะทีเนี้ยนะครับ หลังจากที่เราจิกจิ๊กซอว์เนี่ยมาต่อครบหกชิ้นแล้วปริศนามาต่อครบ เก้าชิ้นไม่ใช่หกชิ้นนะครับมันก็จะต้องมาเชื่อมทางนะครับว่าอ๋อมันจะต้องไปทางไหนมันถึงจะเชื่อมได้อะไรเงี้ยนะครับไม่งั้นเนี่ย มันไปไม่ได้นะทุกคน ตรงนี้เราต้องเลือกนะครับว่าจะไปยังไงนะจะเอาอะไรจะมายังไง เออ ตรงนี้เราวางชิ้นส่วนเพิ่มได้สามนะมันก็ จะมีในส่วนของห้องของเงินตาสองห้องเนี่ย ที่เราสนใจจะเอานะครับเราจะมายังไงเท่านั้นเอง เราวางอิฐที่สาบสูญตรงไหนได้บ้างครับ อ่ะตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้ โหตรงนี้เสียดายอย่างไงมันก็ต้องมานะ อันเนี้ย อันเนี้ย นะครับแล้ว เอาห้องนี้ออกแล้วมาเอาห้องนี้แทนนะผม เอาสี ส้มดีกว่าสีม่วงแล้วกันนะ เพราะไงมันก็ต้องไปนะครับ แต่ไปอย่าคิดเยอะได้บัฟมาเท่าไหร่ได้บัฟมาสิบห้านะครับ เข้าสู่เมืองวงกตกันนะครับ ในเมืองวงกตเนี่ยไม่มีเวลาจำกัดนะฮะ แต่ก็ต้องฆ่ามอนพวกนี้นะเพื่อกุญแจนะครับอืมตรงนี้อย่างเจ็บ โล่ค่อนข้างต่ำนะครับโล่สามพันนะ ต่ำมากอยู่ ดันขึ้นไปเลยฮะ ก็หวังว่าจะได้เทียนวิญญาณที่เราต้องการนะ พวกเทียนคำสาป เทียน ไอเนี่ยนะครับ ลบผลึก มานาอะไรเงี้ย ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว จัดมาเลย เอฟ บี ยิ่งเยอะยิ่งดีจะได้เอาไปซื้อให้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้หมดเยอะแต่ damage ไม่พอ ไม่รู้มันขาดตรงไหนนะ ขาดในส่วนของ พวกพรต่างๆ อันนี้ก็ไม่มั่นใจพรนี่ก็เยอะนะ กดเข้าไปฮะ มีแค่อุปกรณ์ฮะ ไม่มีอะไรเลย อืม โดดใส่จังเลยฮะ งงเหมือนกันนะ ใครที่เล่นบิวนี้เก่ง แนะนำได้นะครับ อันนี้มันอยู่แค่พันล้านเองอะ แล้วมันก็ใช้เวลาเลยนะ มันใช้เวลาในการเคลียร์พอสมควรนะ อันนี้คือเราต้องเคลียร์สองวงเลยเหรอ เคลียร์วงเดียวไม่ได้เหรอ ตรงนี้ต้องระวังกับดักนะ กับดักอันนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าทุกคนตายเหมือนกันไหม ไม่ว่าจะเลือดเจ็ดพันหรือเลือด ห้าพันเลือดสามพันเนี่ย โดนทีเดียวตายเหมือนกันนะงงเนี่ย อ๋อ drop ขนาดนี้ drop โอ้โห เอฟ อี สี่เม็ด โอ้ย drop กากเกิน drop ไม่สมเลย นะฮะ สี่เม็ดก็เอา จะมีกุญแจสามดอก การไปจนภัยในเขาวงกตฮะ ยาวเลย เปิดมา ขอไอ้บี้มาเพื่อน อ๋อโคตรเอฟเลย แล้วก็เป็นแค่ของธรรมดาเนี่ยนะประเด็นอันนี้เก็บเอาไปย่อยขายนะ อุ้ยมีบอร์ด นายให้อะไรเราอ่ะ กิจสังหารเทพเหรอ มันคือกิจอะไรกันนะ กิจสังหารเทพ โอเค เปิดไปมาเลยเพื่อน เอฟ อี ขอ F เออเฮือ เอฟ อี อันเดียว โอ้โห โคตรจะคุ้มค่าเลย ช็อตให้ช็อต ช็อต จัดไป เอฟ บี มา โอ้โห ไม่ เอฟ บี ก็เป็นความทรงจำ ขอความทรงจำเงินมาเยอะๆเลยได้ไหมเพื่อน เอ้ยเรานึกว่าจะได้เป็น เอฟ บี นะทุกคน เป็นความทรงจำฮะ ก็เอาไปรวมดูว่าได้อะไรฮะ บางอย่างก็ขายคุ้มกว่ารวมนะ กว่า <laughs> ชีวิตสาม โอ้โห เท่าไหร่ หก อันนี้ได้หก เจ็ดอัน ได้เจ็ด เอฟ บี บางอย่างก็คุ้มมากกว่านะ มากกว่ารวม อืม ในส่วนของความทรงจำ ตรงนี้เราก็ช็อตนะ ช็อตไป เก็บกุญจงกุญแจไปฮะ ในเขาวงกตเนี่ย เราก็ได้ในส่วนของ อี พี ด้วยนะทุกคน ไม่ได้แค่นี้อย่างเดียวนะครับ เย้ ขึ้นมาทำไมเพื่อน ของเต็มแล้วฮะ ตรงนี้เราเก็บทรายวิญญาณไปก่อนฮะ ใช้เยอะมากจริง ไม่คิดว่าจะใช้เยอะเบอร์นี้นะครับ ดูเทียนก่อน เทียนมา เจ้าก่อนน้ำแข็ง ดาเมจทำลายล้าง โอ้โห ไม่ได้ใกล้เคียงหรือว่าเข้ากันกับไอ้ที่อยากได้เลยนะทุกคน อันนี้ล็อกไว้ก่อนนะ แหวนความโกลาหลนะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วงั้นก็ย่อยไปดูดิของนี่เก็บไว้นี่เพื่อให้ตัวอื่นทั้งนั้นนะ เข้าไป เอามันให้ตาย โอ้ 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 อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ อย่างเอาว่ะ อย่างเอาเลยทุกคน โอ้โห เก็บเลยฮะ เก็บไปก่อนเลย เก็บเลยนะ เก็บไปก่อน ทีนี้มานั่งลุ้นเลยครับ ถ้าได้อะไรที่มันแจ่มๆ นี่มันจะดีกับเรามากเลย แต่บางอย่างเราไม่ได้ใช้ แต่บางอย่างเราก็ใช้ ยังไม่เต็มกระเป๋าอีกเว้ย นึกว่าจะเต็มกระเป๋าแล้วฮะ เฮ้ย ได้มาเยอะเบอร์ เบอร์นี้เลย ดูดิ โอ้โห ดูดิทุกคน โอ้โห อย่างเยอะ ดูเลยว่ามีอะไรให้เราบ้าง ถ้าไม่มีอะไรที่ต้องการก็ย่อยไปนะครับ ย่อยไป ดีกว่าเก็บไว้ ยกเว้นอันไหนที่มันเข้าเขาหน่อยนะ อันนี้โอเคเอาไว้ให้ตัว เกมมา ส่องดู ย่อยไปครับ ย่อยเลย ป่ะ ยังเหลืออีก น่าจะเสาประมาณต้นหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เคลียร์บอสนะทุกคน ตรงนี้ต้องการเทียนคำสาป เทียน ผนึกเวทมนต์อะไรพวกนี้มันไม่ออกให้เลยนะ หรือว่ามันต้องรวม อันนี้ก็ไม่แน่ใจไม่เล่นนานแล้วก็ลืม นี่เลยเสาต้นสุดท้าย ขอเงินหน่อย ขอ เอฟ อี หน่อย ผมเกือบตุย ทำไปเล่นไป หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ประมาณ สิบเอ็ด อันนะฮะ ในส่วนของ เอฟ อี ถือว่า ไม่แย่เท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าไม่ได้ดีมากนะ ก็ ก่อนเข้าไม่มีเลยนะ ได้มา สามสิบห้า เอฟ ฮะ บางคนอาจได้เยอะกว่านี้แหละ ตายไปเพื่อน เอาเทียมวิญญาณมาให้เราดูดิ ว่านายมีเทียมวิญญาณแบบไหนให้เราหาชิ้นส่วนนิรันดร์ ครับ ขั้นตอนท่าความเร็วลงดาวสามฮะ ยังไงทำไมเขาถึงให้ลดดาวมาทีละสาม มีที่มันมีเยอะกว่านี้อยู่นะ ทำไมให้มันน้อยจัง ไหนลองหลอมดูสิเพื่อน มีอะไรให้เราหลอมบ้าง อ่ะ ใส่ความเร็วลดดาวเข้าไปแล้วกันนะ ปึ๊บ อ่ะ ใส่เข้าไปฮะ แล้วก็มาดูกันฮะ ก็แล้วก็ ต่างกันยังไงกับเดิมวะเนี่ย เท่ากันเลย อ่ะ ใส่เข้าไปใหม่ ใส่เข้าไปใหม่ ทีนี้มาดูกันฮะว่าจะยังไง ใส่เข้าไป อ๋อ ไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรเลย มีเอามารวมกันเฉย หมดเนื้อหมดตัวฮะ ป่ะ อย่าลืมรีเซ็ตนะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะหลงได้นะ แล้วก็มาดูว่าได้อะไรมาบ้างฮะห้าสิบสี่โอเค ไปนะทุกคน อันนี้เนี่ยน่าจะวิ่งห้องบอสได้เลยมั้ง ถ้าไม่มีอะไรมีขัดขวางเราไว้นะ แหวนไฟน้ำแข็งอ่ะมีจริงด้วย ก็เอานะครับ ไม่เอาเนี่ยเสียดายเกิดมาได้ เอฟ อี นะ ไม่ได้ เอฟ อี ถอนเข้าไปฮะ ข้างล่างเกิดอีกฮะ กดบัฟด้วยนะ อันนี้เอาโฟกัสมากดด้วยนะ เพื่อเอาไอ้นี่นะ เพื่อเอาพวกพรต่างๆนะ อีกรอบหนึ่ง รอบที่สามเนี่ยเลือดมันจะเยอะนะ เลือดมันจะเยอะกว่าเดิมฮะ มีความถึก จี้เข้าไปฮะ เฮ้ย อ่านไปด้วยหาไปด้วย ช็อตให้ช็อต อย่า อย่าให้เขาไปตีเสาแล้วนะ นะครับ ไอเสาเทพเจ้าเนี้ยก็คือการปกป้องเสานั่นเองทุกคน ช็อตเข้าไป อันนี้น่าจะ เออ รอบสุดท้ายมี เอฟ อี ไหม ไม่ได้ เอฟ อี แล้วฮะ ขี้งกเกิน ช็อตฮะ ใกล้ถึงบอสแล้วทุกคน ชุดต่อไป ถึงบอสแล้ว ขอให้มีสักห้าอันเพื่อน เอฟ อี นะครับ ตาย <laughs> มันบอกเอาไปอันเดียวก่อนก็พอ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัว Torchlight Infinite นะทุกคน ถ้าใครอยากเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์ทางใต้ลิงก์ description ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ค่อยว่ากันนะครับ ตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างดึกแล้วนะครับ เสียงดังเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะด่าพ่อเอานะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบายนะครับ